สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะเรียนเรื่อง นานาสัตว์โลกค่ะ สัตว์ภาษาอังกฤษเรียกว่า animal พูดตามคุณครูนะคะ animal ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเรื่องประเภทของสัตว์ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าประเภทของสัตว์ มีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้ ไปเรียนกันเลยค่ะ ไปค่ะ ประเภทสัตว์ป่าหรือสัตว์บกนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนมาก สัตว์บกส่วนมากเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เช่น สิงโต เสือ ม้า ช้าง ลิง กระทิง และสัตว์อื่นๆอีกที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างนะคะ สัตว์น้ำ สัตว์ที่อาศัยในน้ำหรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึงนะคะ เช่น ปลาชนิดต่างๆ กุ้ง ปู ม้าน้ำ ปลาดาว และสัตว์น้ำอื่นๆอีกนะคะ ที่คุณครูยังไม่ได้ยกตัวอย่าง สัตว์ปีก เป็นสัตว์เลือดอุ่น ส่วนมากจะออกลูกเป็นไข่ เช่น ไก่ เป็ด นกยูง นกฟลามิงโก้ และนกชนิดต่างๆนะคะ และยังมีสัตว์ปีกอื่นอีกนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่าง เด็กๆลองคิดสิคะว่ามีสัตว์ปีกอะไรบ้างคะ เด็กๆพอจะรู้ประเภทของสัตว์แล้วนะคะ สัตว์ก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะรักและเมตตาต่อสัตว์นะคะ ไม่รังแกสัตว์ บ้านใครเลี้ยงสัตว์ก็ดูแลสัตว์เลี้ยงของตนเองให้ดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ